สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูหมู่บ้านเดอะเทอเรส รามอินทรา 65 นะคะ เป็นหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านที่น่าซื้อมากๆเลยค่ะ หลังมุม ยี่สิบหก ตารางวา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร อยู่ถนนเมนของหมู่บ้านเลยนะคะ หลังนี้ แล้วก็จอดรถภายในบ้านได้ สอง คันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยจ้า ด้านในนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ส่วนของห้องครัวกันต่อเลยจ้า ห้องครัวนะคะ พี่เจ้าของก็จะต่อเติมเป็นกระจกกั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้องกันเวลาทำอาหารไม่ให้กลิ่นลอยเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของหลังบ้านนะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย ลูกค้าที่มาซื้อก็สามารถต่อเติมเป็นห้องครัวสำหรับทำอาหารเป็นครัวปิดอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ครัวที่มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นสองกันเลยนะคะ ตามมาเลยจ้า ชิเมง ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กที่สุดในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีอ่า built-in ชั้นวางทีวี ผ้าม่านแอร์ แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมอยู่เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องที่สองกันเลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ ที่สามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้า ฟุต หก ฟุต อะไรได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ มองไปก็จะเป็นวิวภายในหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวเช่นเคยค่ะ สวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะใหม่อยู่เหมือนกันนะคะ พี่เจ้าของดูแลบ้านค่อนข้างดีเลยค่ะ ต่อไปกันที่ชั้นสามนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะต้อง private นิดนึงนะคะ ชั้นนี้ เพราะว่าเราขึ้นไปปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอพื้นที่โล่งๆขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ที่พี่เจ้าของเขาบิวให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวหลังบ้านของเราเองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบโปร่งโล่งอยู่เหมือนกันนะคะ วิวดีมากๆเลยค่ะ ตามมาดูส่วนนี้กันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะล้างหน้าแปรงฟันล้างมืออะไรตรงส่วนนี้ได้เลยนะคะ อาบน้ำก็ด้านในนั้นเลยค่ะ เป็นกระจกนะคะ อาบน้ำก็อาจจะแบบวิววิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงชั้นสามนะคะ ที่มีขนาดใหญ่บึ้มเลยค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อโต๊ะมานั่งทานกาแฟจิบกาแฟยามเช้าได้เลยนะคะ มองหาท้องฟ้าก้อนเมฆวิวในหมู่บ้านได้เลยนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านบนได้เลยนะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ โครงการนี้ทำเลดีมากๆเลยค่ะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูที่จะเปิดใช้ในอนาคตด้วยนะคะ น่าจะราวๆประมาณ ห้าร้อย เมตรได้ค่ะ สนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ ไปแล้ว